ทำอะไรอะคะ
นี่ผมพิสูจน์ยาสีฟัน ผมกำลังจะเปลี่ยนยาสีฟันใหม่ ผมเลยต้องพิสูจน์ว่า มันจะมี นะมันจะมี
มันเป็นยังไงคะ
มันรู้สึกเย็น สบาย แล้วก็มันก็ เข้าไปใน ฟัน สะอาด ที่สุดเลย ไม่มียาสีฟันอยู่แล้ว เท่ากับว่า มันเป็นธรรมชาติจริงๆ คุณลองใช้อย่าง ยาสีฟันของ พูลทรัพย์หนึ่งเก้าจำกัด เย้
ยาสีฟันคอนสแตนต้า เฮอร์เบิล สูตรสมุนไพรธรรมชาติ คุณสมบัติเด่น ช่วยทำความสะอาดฟันได้อย่างล้ำลึก ขจัดคราบพลัคและคราบชากาแฟ ให้ฟันขาวอย่างเป็นธรรมชาติ ช่วยลดกลิ่นปาก ยับยั้งแบคทีเรีย ให้ลมหายใจหอมสดชื่นยาวนาน บำรุงเหงือกและฟันให้แข็งแรง ส่วนผสมจากธรรมชาติ ได้แก่โสม ฟื้นฟูสุขภาพเหงือก บำรุงฟัน มิ้นท์ ให้ความเย็นสดชื่น ลดกลิ่นปาก น้ำมันกานพลู ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย บรรเทาอาการปวดฟัน ชะเอมเทศ ต้านการอักเสบ ลดการเกิดคราบหินปูน เหมาะกับใครบ้างคะ ผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพเหงือกและฟันแบบธรรมชาติ ฟันขาวสะอาดอ่อนโยน ไม่ระคายเคือง ใช้เป็นประจำในตอนเช้าและก่อนนอน หนึ่งหลอดบรรจุ หนึ่งร้อย กรัม